เอาละสวัสดีครับผม อยู่กับผมซีรีส์เบนทวย วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นตัวอย่างกัน แล้วก็กด R ขึ้นมาเลยเอาไปเทรค ไม่อยากกดสุ่มเลย เดี๋ยวสุ่มได้ตัวเดิมนะชิบหายอีก ไปแล้วก็กดกันนะ นี่เราก็มีตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ รอบที่แล้วเราแปลงร่างเป็นเจ้าหมาโง่ ตอนนี้เราจะแปลงร่างเป็น มัมมี่ กดตัวอ่ะอีกแล้วตลกอีกแล้ว กดตัวเทไปยัง ฉันคือมัมมี่ เคยดูไหมเดอะมัมมี่ฉันก็คือเดอะมัมมี่ไม่รู้จักชื่อตัวเองตัวนี้มันชื่ออะไร ฉันเองก็ไม่เคยแปลงร่างเหมือนกัน เพิ่งเคยนี่ครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็มาดู skill กันเลยดีกว่า นี่กด Z พี เป็น skill ตบหน้า ถ้ายื่นหน้ามาจะตบให้ นี่ เป็นไงเป็นไง skill โคตรเฟี้ยว แล้วเสียงนี่เป็นโอ้โหแบบเสียงแบบมัมมี่เลยไม่รู้เสียงมัมมี่เป็นยังไง แล้วก็ทำเสียงแม่งเลย กดตัว X ก็เป็นการ มัมมี่ยางยืด แต่เป็นการใช้ผ้าที่แบบติดตัวมา เราเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ไหนทำไมเป็นผ้ามีชีวิต ดูในการ์ตูนเนี่ย มันเป็นผ้าทั้งตัวเลยนะ สงสัยจะมีเครื่องในเป็นแบบเครื่องในแบบ พะโล้อะไรเงี้ย กดตัว C จะเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โหรูปร่างโคตรเท่เลยนะ ไอตัวนี้เนี่ยเห็นครั้งแรกในการ์ตูนเนี่ยโคตรเท่เลย แล้วเราไปเห็นในการ์ตูนตอนไหน เราก็คือตัวเราเนี่ยแหละ เราไปเราไม่มีการ์ตูนจะบ้าหรือเปล่า ในโลกนี้มีแค่เป็นถวยเท่านั้นที่จะยืนอยู่ยืนหยัดยืนยงเป็นคงสมงไข่ดัง ไม่มีอะไรจะพูดก็พูดไปเลยเลยเนาะ โอเคแล้วกด skill Z ต่อนี่ก็เป็นการตบหน้าถ้ายื่นหน้ามาก็จะตบให้ พูดซ้ำพูดย้อนพูดซ้อน เดี๋ยวก็ย้อนตบไปที่ต้นไม้น่ารักอะ เกี่ยวอะไรเนี่ย เรามาแดกสมูทตี้กันดีกว่า อันนี้คืออะไรอะฟันเหยินมากเลย และแก้วจริงกับแก้วที่ อะไรเนี่ยโมเดลไม่ได้เรื่องเลย เอ้ยเราก็ปรากฏ skill X ต่อผ้ายางยืด กดตัว C ต่อเลยท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่มี skill เคลื่อนที่แต่โมเดลสวยมากเราให้อภัยได้ โอเคก็มีประมาณเท่านี้แหละเวลาจะหมดแล้ว เราจะหมดเวลาแล้วสิ ตาเบนเทนก็อยู่ที่ไหล่ข้างซ้ายเลยนะแหละ